นับแต่วันแรกที่เริ่มก่อตั้ง เอส ซี จี ตามพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เราได้เรียนรู้ว่าการเติบโตของประเทศอยู่ที่การวางรากฐานและการสร้างความเจริญให้เทียบเท่าอารยประเทศ และปูนซีเมนต์มีส่วนสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง เศรษฐกิจ และสังคม เอส ซี จี ก้าวสู่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ด้วยการสั่งซื้อเครื่องจักรจากต่างประเทศ และต้องเผชิญกับบททดสอบจากสงครามโลกถึงสองครั้ง แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ และความเชี่ยวชาญของวิศวกรไทยของ เอส ซี จี ที่สามารถซ่อมแซมหม้อเผาที่ถูกระเบิด จนเกือบต้องปิดกิจการให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หลังจากสะสมความรู้และประสบการณ์การดำเนินธุรกิจ เอส ซี จี จึงพร้อมก้าวไปข้างหน้า ด้วยการขยายธุรกิจสู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง และธุรกิจจัดจำหน่าย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ด้วยการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ ทำให้ เอส ซี จี ได้เข้าไปช่วยกู้วิกฤตในการดำเนินงานของคู่ธุรกิจ ผู้ผลิตกระดาษสำหรับทำถุงปูนซีเมนต์ซึ่งส่งผลให้ เอส ซี จี เข้าสู่ธุรกิจกระดาษในเวลาต่อมา เมื่อมีการค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย เอส ซี จี มีความตั้งใจที่จะใช้ก๊าซธรรมชาติที่ค้นพบให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการต่อยอดสู่ธุรกิจเคมีภัณฑ์ จากประสบการณ์บริหารงานและชื่อเสียงซึ่งเป็นที่ยอมรับ นักลงทุนต่างชาติจึงได้เข้ามาร่วมทุนกับ เอส ซี จี ทำให้ เอส ซี จี ขยายธุรกิจออกไปหลากหลายสาขา และเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จนเติบโตอย่างก้าวกระโดด เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หนี้ที่เกิดจากการลงทุนได้เพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัว จากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เอส ซี จี ได้รับมือด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ โดยประมาณตนว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านใด และลดบทบาทธุรกิจที่ไม่ชำนาญ เพื่อทุ่มเททรัพยากรให้กับธุรกิจที่มีความถนัด วางแผนการดำเนินธุรกิจอย่างมีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันด้วยระบบการบริหารความเสี่ยงที่รัดกุม ควบคู่ไปกับการส่งเสริมเรื่องความรู้และคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับอุดมการณ์ในการดำเนินธุรกิจที่ เอส ซี จี ยึดมั่นมาโดยตลอด นอกจากนั้นพนักงานของ เอส ซี จี ยังร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าวิกฤตไปพร้อมกัน ทำให้ผ่านพ้นวิกฤตและเติบโตอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม เป้าหมายของ เอส ซี จี ไม่เพียงขับเคลื่อนองค์กรไปบนเส้นทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างสรรค์สังคม และดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เอส ซี จี ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูง เพื่อตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภค และขยายธุรกิจไปในอาเซียน พร้อมก้าวสู่องค์กรต้นแบบด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน วันนี้ เอส ซี จี มีพนักงานทั่วภูมิภาคอาเซียน ที่ร่วมคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในวันนี้ และในอนาคต พร้อมทั้งร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมให้เติบโตไปด้วยกัน อย่างยั่งยืน เอส ซี จี Drawing the Future.